สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 67 พอดี ช่วงนี้มันมีปัญหาคดีดังเกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์ แล้วก็มีข่าวมีหลายเรื่องนะครับรู้สึกจะ2เรื่องละ ซึ่งสังคมส่วนเยอะนะครับ ก็ไปประณามผู้ที่เข้าไปครอบครองปรปักษ์ เหมือนกับว่าจะไปโกงที่ดินของคนอื่น แล้วก็ ทำให้ มีรายหนึ่งเนี่ยเขาไปผูกคอตาย จริงๆแล้วเนี่ยการครอบครองปรปักษ์เนี่ย มันมีจริงๆนะแล้วก็กฎหมายก็ให้อำนาจไว้ชัดเจนด้วย แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่องค์ประกอบหลายอย่าง ทนายจะยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 ขึ้นมานะครับ บัญญัติไว้ชัดเจนเลยทนายก็จะอ่านคร่าวๆนี่นะครับ บุคคลใด นะครอบครองทรัพย์สินของบุคคลอื่น ไว้โดยสงบและเปิดเผย ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ ครอบครองติดต่อกันเกิน10ปี หรือสังหาริมทรัพย์ ครอบครองติดต่อกัน5ปี ถือว่าบุคคลนั้น ได้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ โดยการครอบครองปรปักษ์ นะฮะกฎหมายบัญญัติชัดเจน ซึ่ง อธิบายครั้งหนึ่งนะครับ บุคคลใดก็คือหมายถึงต้องเป็นบุคคล ใครคนใดก็ได้ ได้ครอบครองทรัพย์สินของคนอื่น มันไม่ใช่ของตัวเองนะครับ ด้วยความสงบ และเปิดเผย ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่เราก็รู้ก็คือบ้านที่ดิน นะครับ ครอบครองติดต่อกันต้องครอบครองติดต่อกันนะครับ10ปี แต่ถ้าว่าเป็นสังหาริมทรัพย์อย่างอะไรอะไรที่เคลื่อนที่ได้พวกนี้รถยนต์กระโปรงกระเป๋าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอสังหาริมไม่เกี่ยวกับบ้านที่ดินเนี่ยถ้าครอบครองติดต่อกัน5ปี ถือว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นี่คือบทบัญญัติ แล้วครอบครองปรปักษ์คืออะไรครับ ครอบครองโดยสงบและเปิดเผยคืออะไรครับมันก็จะมี การอธิบายไว้ ใน คำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งอันนี้ทนายจะหยิบยกมาที่ 772/2505 นะครับ ครอบครองโดยเปิดเผยนะครับ ก็คือ การครอบครองโดยที่ว่าไม่มีการซ่อนเร้นหรือปิดบังอำพรางธรรมดาอยู่ครับการเข้าไปครอบครองอสังหาริมทรัพย์มันก็ต้องเข้าไปโดยเปิดเผย ระบบซ่อนๆนี่มันไม่ใช่อยู่แล้วละครับ แล้วก็ด้วยเจตนา เป็นเจ้าของ ก็คือการเข้าไปครอบครองแล้วแบบเป็นเจ้าของเลยใครๆก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าของ นะครับ ไม่ใช่ว่าไปถือครองแทนผู้อื่นหรือหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นผู้ชงผู้เช่าก็ไม่ได้นะครับพวกนี้จะไม่ได้ ครอบครองปรปักษ์เพราะอันนั้นมันมีสัญญาเช่าเพราะฉะนั้นการครอบครองปรปักษ์เนี่ยมันมีจริงแล้วแต่ต้องครอบครองติดต่อกันเกิน10ปีไปในกรณีบ้าน และที่ดิน แต่เคสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทนายก็ไม่ได้ไปตามเพราะว่าตอนนั้นสังคมมันแรง ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง คือ การเข้าไปครอบครองปรปักษ์เนี่ย เจ้าของเนี่ย ถ้าเขาตรวจพบเจอล่ะในระหว่างที่เราเข้าไปครอบครอง เพราะว่าครอบครองปรปักษ์เนี่ยมันต้องเกิน10ปี แต่ในระหว่าง10ปี นะครับถ้าเจ้าของก็ตรวจเจอในระหว่าง10ปีเพราะถ้าใครทิ้งร้างเกินไป10ปีแล้วมันก็สมควรที่จะหลุดไปแล้ว นะครับกฎหมายเขาก็บอกมันสมควรแล้วคุณเป็นเจ้าของอะไร คุณทิ้งร้างเกิน10ปีมีคนมาสร้างบ้านมีคนมาอยู่มีคนมาบุกรุกคุณไม่เคยรู้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นถือว่าคุณเสียสิทธิ์ไป แต่ถ้าว่าภายใน10ปี10ปีเนี่ยนะครับ เจ้าของบ้านเกิดไปตรวจเจอเจ้าของที่ดินเกิดไปตรวจเจอจะทำยังไงเจ้าของที่ดินก็ต้องใช้ประมวลกฎหมายอาญา มาดำเนินคดีกับ ผู้เข้ามาครอบครอง ประมวลกฎหมายอาญานี้นะครับ ก็ต้องไปดูมาตรา362ผู้ใดนะครับเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น เพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือเข้าไปกระทำการใดๆอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุข ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน1ปี อันนี้แต่ว่ามันก็ต้องไปดู มาตรา365ประกอบ นะครับการเข้าไปลักษณะนี้ถ้าเป็นการร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป นะครับ โทษมันก็จำคุกไม่เกิน5ปี เรามาดูนะครับเคสนี้ ที่เกิด5คนเนี่ยนะมันเกิดขึ้นยังไงเพราะหนึ่ง นะครับ ตามข่าวก็คือเขาเข้าไปครอบครองจริง แต่ เข้าไป5คน5คน เพราะฉะนั้นการที่เข้าไป5คนเนี่ยโทษจำคุกมันก็ขยายไปจากปีหนึ่งเป็นจำคุกไม่เกิน5ปี เมื่อจำคุกไม่เกิน5ปี นะครับ มันก็ต้องมาดูอายุความในการฟ้องร้องคดี ก็ต้องไปดูกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 95 นะครับในคดีอาญานะครับถ้ามิได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาล ภายในกำหนดดังต่อไปนี้ นับแต่วันกระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ 10 ปี นะครับสำหรับความผิดต้องระวางโทษจำคุกระหว่าง1ปีถึง7ปี เคส ที่เกิดขึ้นนี่นะครับเขาเข้าไปครอบครองเท่าที่ เรารู้กันก็คือ5คน เพราะฉะนั้น โทษมันก็เลยจำคุกไม่เกิน5ปี เมื่อโทษจำคุกไม่เกิน5ปีอายุความในการแจ้งความร้องทุกข์แล้วเอาตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลเนี่ยมันก็เลยขยายไป10ปี มันเท่ากับอายุความในการครอบครองปรปักษ์กับอายุความในการที่จะถูกฟ้องดำเนินคดีอาญาเท่ากันเป๊ะเลยครับ เท่ากันเลยไหม ถ้าคุณจะครอบครองปรปักษ์ใคร นะครับ คุณต้องครอบครองต่อเนื่องกัน10ปี แต่ในระหว่าง10ปีนั้น ถ้าเจ้าของเขาเกิดมาตรวจเจอ ถ้าคุณเข้าไปครอบครองปรปักษ์หลายคนนะครับ ถ้าเจ้าของเข้ามาตรวจเจอเขาก็สามารถแจ้งความดำเนินคดี กับคนที่เข้าไปครอบครองแต่ต้องหลายคนนะครับ ภายใน10ปีแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปครอบครองปรปักษ์เพียง1คน เพียง1คนนะครับ <coughs> อายุความในการดำเนินคดี มันจะเหลือ5ปี เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นที่ดินหรือบ้าน ถ้ามีนายกเข้าไปอาศัยอยู่โดย สงบเจตนาเป็นเจ้าของเปิดเผย นะครับแสดงตนเป็นเจ้าของ อยู่มาอยู่มาอยู่มาเกิน5ปีเจ้าของมาตรวจเจอ เจ้าของเนี่ย เขาจะไป ดำเนินคดีอาญาไม่ได้แล้ว เพราะว่าโทษมันไม่เกิน1ปีบุกรุกคนเดียวโทษไม่เกิน1ปีอายุความในการฟ้องร้องเอาไปศาลมันก็เหลือ5ปี แต่ถ้านายคนนี้ พาลูกพาเมียพาใครเข้าไปด้วยเป็น2คน นะครับเป็น2คน โทษมันก็เลยร่วมเป็น5ปีละจากปีหนึ่งขยับเป็น5ปีเมื่อเป็น5ปีอายุความในการที่จะฟ้องร้องมันก็เลยกลายเป็น10ปี มันก็ต้องใช้กฎหมายหลายส่วน นะครับในการที่จะมาพิจารณาว่าการครอบครองปรปักษ์เนี่ย มันคืออะไรแล้วความเสี่ยงมันเกิดขึ้นขนาดไหน เพราะอย่าลืมนะครับว่าบางครั้งนี่เจ้าของเนี่ยทิ้งร้างจริงๆเช่นอาจจะตายไป อาจจะหนีหนี้ อาจจะมีที่ดินเยอะ ปล่อยปละละเลยจนชาวบ้านเขาหาไม่เจอเขาก็ไปครอบครองปรปักษ์เขาก็ไปทำกินแสดงตนเหมือนกับเป็นเจ้าของ เปิดเผย แล้ว ผ่านมา10 กว่าปีแล้วเขาก็มีสิทธิ์ไปยื่นคำร้องต่อศาล นะครับแล้วศาลก็ ถ้าไต่สวนแล้วเห็นว่ามันเป็นไปอย่างที่เขาร้องจริงศาลก็จะให้เขามีกรรมสิทธิ์แล้วก็เอาคำสั่งศาลนี่ไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินได้ด้วย แต่ในกรณีที่เจ้าของบ้านเขาทิ้งร้างแต่ว่าเขาไปมาดูไปมาอะไรอย่างเงี้ย ปิดเพราะหนีหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ 7-8 ปีเขากลับมาแล้วเกิดมีคนไปอยู่ในบ้านเขาหลายๆคนอย่างเงี้ย เจ้าของบ้านน่าฉันไม่อยู่หนีหนี้ไป 7-8 ปีเธอ จะมายึดบ้านฉันเหรอออกไปดีๆไหมไม่ออกฉันแจ้งความจับ ติดคุกนะครับเหมือน มันมีทั้งได้ทั้งเสียในการไปครอบครองปรปักษ์ แต่อย่าไปประณามคนที่ครอบครองปรปักษ์นะครับมันต้องพิจารณาถึงคนที่เจ้าของเยอะเลยครับ คดีครอบครองปรปักษ์มันไม่ใช่ไม่มีนะครอบครองบ้านก็เป็นครอบครองปรปักษ์ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์เขาบอกอสังหาริมทรัพย์เขาไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านหรือที่ดิน นะครับ ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างกฎหมายที่ทนาย เอามาจากคำพิพากษาฎีกาแล้วก็มาอธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้าน เพื่อสังคมจะได้เข้าใจนะครับ คนที่เข้าไปครอบครองปรปักษ์ไม่ใช่คนชั่วนะครับ ไม่ใช่คนชั่ว เยอะเลยนะครับเยอะเลยทนายเองเนี่ยเป็นทนายมาเนี่ยเคยทำคดีครอบครองปรปักษ์2คดีนะครับ คดีแรก เป็นฝ่ายไปยื่นคำร้องต่อศาล บริษัทเขาซื้อที่ให้พ่อ ให้บ้านที่ดินให้พ่อพ่อตาย ลูกๆหลานก็อยู่กันมา 15-16 ปี นะครับเอ้า เขาก็อยากจะได้ความเป็นเจ้าของแล้ว นะครับเพราะว่าเขารู้แล้วว่าตอนนั้นน่ะทาง มีคนซื้อให้พ่อเขาแต่ว่าชื่อยังเป็นของคนซื้อนะครับเป็นของบริษัทอยู่ เขาก็ ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลทนายก็เป็นคนไปยื่นคำร้องต่อศาล นะครับยื่นไป ศาลก็ส่ง คำร้องเนี่ยไปยังเจ้าของชื่อตัวจริงเจ้าของชื่อตัวจริงเขาก็มาเขาก็เดือดด่าเขาก็รู้อยู่กับใจว่าเขาเคยยกให้แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนกรรมสิทธิ์เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้กันแล้วกันต่อรอง ต่อรองก็คือขอให้เราให้เงินเขาบ้างเล็กๆน้อยๆก็เป็น ค่า สินน้ำใจกันไปแล้วก็จบ นี่ก็เรื่องจริงเลยนะครับทนายทำมากับมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับครอบครองปรปักษ์ มันมีหลายเคสหลายกรณีหลายเหตุผล มันไม่มีใครผิดใครถูกไม่มีใครที่จะไปอยู่ดีๆจะไปยึดบ้านเขาฟรีครับเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้ว ขาก้าวแรกที่เข้าไปในอยู่ในบ้านของคนอื่นที่ดินของคนอื่นนั่นก็คือการบุกรุก นะครับนั่นก็คือการบุกรุกเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเสี่ยงกับคดีอาญา แต่ถ้าเขา เข้าไปแล้วเขาอาจจะเห็นว่าทิ้งร้างแล้วก็เข้าไป เยอะๆเลยครับภูเก็ตนี่เยอะๆเลยครับหนีหนี้ไปเนี่ยครับ 8-9 ปีนะ คนก็เข้าไปครอบครองนะมันโผล่มาปีที่9ที่10ผลที่สุด เราก็ต้องออกเมื่อเขามาก่อน10 ปี เพราะจะเกิน10 ปีแล้วเนี่ย เขาก็ต้องหาทนายไปยื่นคำร้องต่อศาลพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าได้ครอบครองโดยเจตนาเป็นเจ้าของเพราะบ้านหลังนี้มันทิ้งร้างหนีหนี้ไปต้องนานแล้ว ครับมีหลายเคสนะครับเกือบจะได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองนะครับเพราะว่าคนเขารู้ว่าหนีหนี้เพราะเจ้าหนี้มาตามมาตามมาตามจนเพ่นไปแล้ว เพ่นไปจน เขาไม่รู้หาตัวไม่เจอแล้ว แล้วกลับมาเมื่อประมาณทัก9 ปีเพราะว่าเขาสามารถ ไปเคลียร์หนี้ส่งหนี้สินได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ได้บ้านคืนไปคดีก็ไม่มีอะไร นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สังคมกำลังประณามคนที่ครอบครองปรปักษ์ก็ต้องเห็นใจเขานะครับว่ามันเป็นเรื่องที่กฎหมายให้สิทธิ์เขาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่ก็ให้สิทธิ์เจ้าของบ้าน นะครับเจ้าของบ้านที่ดินในการที่จะปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง โดยสามารถดำเนินคดีอาญากับผู้ที่เข้ามาแย่งการครอบครองแต่สิทธิทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีอายุความ และมีกฎหมายกำหนดไว้ นะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ